สวัสดีกับความรู้ของเก่าวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาแกะเครื่องปริ้นขายเครื่องปริ้นรูปลักษณ์ลักษณะหน้าตาขนาดประมาณเท่านี้นะฮะเป็นเครื่องปริ้นบ้านๆทั่วไปนี่แหละ ก็ เอ่อเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแกะวิธีการรื้อนะครับรื้อออกมาแล้วมันขายอะไรได้บ้างสำหรับเครื่องปริ้นลูกนี้นะครับมาชมวิธีการแกะไปพร้อมกันครับ สิ่งที่เราจะขายได้หลังจากแยกออกมา หนึ่ง พลาสติก สอง เหล็ก สาม บอร์ด พลาสติกได้ สองจุดสี่ กิโล โลละสี่ ได้ เก้าจุดหก บาท เหล็ก หนึ่ง โล โลละสิบ ได้ สิบ บาท บอร์ด สอง ขีด โลละหก โลละหก บาท เท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะครับ รวมแล้ว ยี่สิบจุดแปด บาท ยี่สิบจุดแปด บาท เครื่องปริ้นหนึ่งเครื่อง หลังจากที่แยกออกมานะครับ ได้ประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้ ก็เอามาฝากกันนะครับ มือใหม่ คนที่กำลังจะค้าขายของเก่ามือใหม่นะฮะ เผื่อไปเจอเครื่องปริ้นนะ ก็ให้ทราบว่าเครื่องปริ้นหนึ่งเครื่องเนี่ยมันขายอะไรได้บ้างนะครับ ขายอะไรได้บ้าง แล้วก็ขายได้ประมาณกี่บาทนะ ก็จะมีหลายเครื่องนะ รูปลักษณ์หน้าตาลักษณะอาจจะแตกต่างกันออกไป บางเครื่องอาจจะใหญ่กว่านี้ บางเครื่องอาจจะเล็กลงกว่านี้ ก็ให้เอาไปเปรียบเทียบเอานะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ